สวัสดีค่ะ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader ค่ะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักโดยทั่วไปนะคะ ประจำวันที่ 1-15 กันยายน นะคะ ให้กับชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานก็เป็นพลังงานทั่วไปไม่ได้เจาะจงกับใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของไพ่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ พลังงานก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้เป็นคุณหรือเขา vice versa เนาะ ความรักวันนี้ก็จะเป็นความรักทั่วไป เป็นคนที่มีคู่มีประเด็นมีคนคุยนะคะ หากคุณฟังแล้วคุณดูแล้วพลังงานมันไม่ตรงกับคุณ ไม่ตรงกับเรื่องราวของคุณในวันนี้ผ่านไปได้เลยนะคะ คลิปวันนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณเนาะ ขอให้รับเฉพาะพลังงานบวกพลังงานดีๆ พลังงานที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นเท่านั้น พลังงานลบใดๆ พลังงานที่คุณไม่รู้สึก ที่คุณรู้สึกว่าไม่โอเค ปล่อยผ่านไปนะคะ อย่าสนใจนะ จะได้ไม่ต้องเก็บไปคิด แล้วก็ manifest ออกมา ไพ่เป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้นนะคะ โอเค ขอเช็คพลังงานหลักนะคะ 1 ใบให้กับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร กับชาวธาตุลม Blossoming Abundance นะคะ Blossoming Abundance ไพ่เป็นไพ่เบอร์ที่ 3 เนาะ ตอนนี้นะคะ เหมือนไพ่อะเขาออกมาเพื่อที่จะบอกคุณว่าในตอนนี้ ชีวิตของคุณน่ะมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาแล้วนะ มันจะมีอะไรที่แบบว่าแบบมีอะไรที่มันงอกเงย มีอะไรที่มันแบบดู รุ่งเรืองนะ แบบว่า abundance นี่หมายถึงแบบว่ามันเฟื่องฟู มันแบบ มันมีอะไรในชีวิตที่มันครบถ้วนน่ะ ประมาณนี้นะ ไม่ว่าคุณจะคิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทองอะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะ มีความสุขมากขึ้นเนาะ blossoming abundance เนี่ย มันจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องฐานะความเป็นอยู่ เรื่องเงินทองอะไรแบบนี้มากกว่าเรื่องอื่นๆใดนะคะ คือเหมือนแบบว่า เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณกำลังที่คุณได้ทำนะคะ ที่คุณได้ทำหรือว่ามีงานมีการใดที่คุณเริ่มทำอะไรอย่างเงี้ย มันจะก่อร่างสร้างผลให้คุณได้เห็นนะคะ เรื่องเงินทองก็จะแบบว่ามีโอกาสทางด้านการเงินมากขึ้นนะคะ มีโอกาสได้เงินทองจาก แหล่งใหม่ๆที่ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นเช่นกันเนาะ พูดง่ายๆคือไพ่ใบนี้คือเหมือนแบบว่า ให้คุณเตรียมพร้อมอะนะ คุณอาจจะได้รับโชคลาภหรืออาจจะได้รับเงินทองหรือฐานะของคุณ ความเป็นอยู่ของคุณจะดีขึ้นแบบที่คุณอาจจะไม่ได้คิดไม่ได้หวังมาก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะนะ พลังงานโดยรวมของคุณ โอเค งั้นขอดูพลังงานจาก Oracle นะคะ Love Angel อยากจะบอกอะไร Romance Angel หมายถึง เขาอยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุลมอีกคะ Give your relationship a chance. It is safe for you to love นะคะ Calling in your soulmate นะคะ คนในธาตุลมบางคนอาจจะ ได้เจอใครที่คุณรู้สึกถูกใจนะคะ ที่คุณรู้สึกถูกใจแล้วเหมือนแบบว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณเหมือนคุณเคยคาดฝันไว้ คุณเคยคาดหวังไว้ เจอเขาแล้วเหมือนคุณได้เจอ soulmate หรืออะไรอย่างเงี้ย เจอคนที่คุณรู้สึกดีนะคะ แบบนี้ แล้วก็เหมือนแบบว่าไพ่เขาเหมือนแบบว่าในตอนนี้เหมือนตัวคุณน่ะอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ อาจจะรู้สึกยังไม่ชัวร์กับความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้อะไรประมาณเนี้ย เหมือนเขาบอกว่าเหมือนคุณรู้สึกเหมือนไพ่เหมือนแบบมันยังมีอะไรขวางกั้นหรือมันมีอะไรไม่ชัดเจนหรือว่าตัวคุณเองอาจจะเคยเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีกับความรักคุณเลยเจอเขาแล้วคุณอาจจะไม่ได้แบบว่าเปิดหัวใจเปิดตัวเองให้กับเขาทั้งหมดอะไรประมาณเนี้ย นะเหมือนในตอนนี้ไพ่ก็แบบเหมือนประมาณว่าให้คุณเหมือนลองเปิดใจอะไรแบบเนี้ยดูนะลองให้โอกาสเขาดู คือถ้าเกิดเราไม่เปิดใจให้กับใครเนี่ยไม่เปิดใจให้กับ ใครเกี่ยวกับความรักอะเราก็ ไม่สามารถที่จะรับความรู้สึก ดีๆพลังงานความรักอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้เพราะฉะนั้นในหัวใจของคุณ Heart Chakra ของคุณจักระของหัวใจของคุณมันจะต้องเปิดด้วยนะคะไม่งั้นเราก็จะไม่รับรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะเขาคิดยังไงหรือเขารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่บางคนเข้าใจแหละอาจจะเคยเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีจนกลัว กับการที่ ให้โอกาสหรือว่าเปิดใจให้กับใคร นะแต่ถ้าเกิดคนไหนที่คุณรู้สึกดีด้วยก็ลองเปิดใจเปิดโอกาสให้กับเขาดูนะคะประมาณนี้ โอเคงั้นขอเช็คพลังงานของชาวธาตุลมนะคะในช่วงที่ผ่านมา ชาวธาตุลมความรู้สึกตัวตนของคุณเป็นยังไงบ้าง ไพ่ tarot อยากจะบอกอะไร The Lovers Five Wands The Devil Rebirth แล้วก็ The Wheel นะ ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนชาวธาตุลมอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใคร หรือคุณอาจจะมีใครคุยมากกว่า1คนก็เป็นไปได้นะคะ ตัวคุณยังรู้สึกว่าคุณยังสับสน คุณยังไม่รู้ว่าคุณจะเอายังไง มันมีความคิดให้คุณแบบในสมองแบบตีกันไปตีกันมาอะไรแบบนี้ สิ่งที่คุณเคยเจอมา คุณอาจจะเคยเจอ toxic relationship กับคนที่คุณไม่โอเค หรืออะไรประมาณนี้ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ชัวร์ คุณยังไม่แน่ใจนะคะ กับเขาคนนี้หรือกับการที่มีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณเนาะ แต่จะเหมือนแบบ แต่เป็นดูเหมือนว่าอะไรที่คุณคิดอะ ว่ามันอาจจะไม่โอเค ดูมันแบบว่าชีวิตของคุณมันจะวุ่นวายเพราะคนคนนี้อีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมองว่ามันพลังงานบางอย่างในตัวคุณมันจะจบไปนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณอยากที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้น คุณรู้สึกว่าบางคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่าอยากจะให้โอกาสกับเขานะคะ อยากจะให้โอกาส อยากจะลองดูว่าความสัมพันธ์กับคุณกับคุณและเขาเนี่ย มันจะไปได้แค่ไหน มันจะไปในทางไหนอะไรแบบนี้นะ เพราะเหมือนกับว่าคุณก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเขาเนาะ ตัวคุณเอง อาจจะเริ่มผูกพันหรือเริ่มรู้สึกว่า เขาคนนี้คือคุยด้วยแล้วโอเค มันมีบางอย่างที่เหมือนแบบในบางครั้ง The Lovers กับ The Devil อะมันเหมือนบางครั้งคุณรู้สึกว่าถึงแม้คุณอยากที่จะ เลิกคุยหรือเลิกยุ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณยังมีอะไรที่คุณกับเขายัง connect กันอยู่อะนะคะ มันเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าจะตัดยังไงก็ยังตัดไม่ขาดอะไรประมาณเนี้ยนะ พลังงานที่ผ่านมาเป็นประมาณนี้ แล้วในช่วงนี้ชาวธาตุลมเป็นยังไงนะคะ ขอเช็คพลังงานของชาวธาตุลมว่าคุณเป็นยังไงในช่วงนี้ Three of Pentacles, Ten of Pentacles, Six of Cups, Six of Wands แล้วก็ Page of Swords นะ เหมือนชาวธาตุลมก็เหมือนกับพยายามที่จะให้โอกาสกับคนคนนี้ พยายามที่จะดูแหละว่าเราและเขาเนี่ยสามารถพัฒนากันต่อไปได้ยังไงนะคะ ตัวคุณเองชาวธาตุลมบางคน ในเรื่องของการงานการเงินมิ้นมองว่าดูเหมือนคุณอาจจะได้รับข่าวดีหรือว่า มีการเงินคล่องตัวมากขึ้น มีอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองสบายมากขึ้นเกี่ยวกับการเงินเหมือนกันนะ ชาวธาตุลมนะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องการเงิน โอเค สำหรับความรักคือคุณ เบนรู้สึกว่าถึงแม้ว่าคนคนนี้บางทีที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะห่างกับเขาเลิกกับเขาไม่อยากยุ่งกับเขา แต่มันยังมีอะไรในอดีตอะที่เกี่ยวกับเขาอะทำให้คุณนึกถึง พอคุณนึกถึงแล้วคุณก็รู้สึกมีความสุข นะคะ กับสิ่งที่คุณได้ทำกับเขา ตัวคุณยังมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะพัฒนา แล้วก็เหมือนเห็นภาพครอบครัว หรืออยากจะทำอะไรร่วมกับเขาอะนะ ตัวคุณเองมันมองว่า คุณรู้สึกว่า ถ้าคุณจะคบกับเขา คุณต้องเป็นที่หนึ่งของเขา คุณต้องแบบว่าเป็นคนเดียวของเขา คุณจะต้องเหมือนแบบว่า เป็น priority ของเขา แล้วเขาควรที่จะเชิดชูคุณ เพราะคุณรู้ว่าตัวคุณเองอะมีค่าแค่ไหน มีควรค่ากับความสัมพันธ์ที่ดียังไงอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้ถ้าหากคนคนนี้เขากลับเข้ามาในชีวิตคุณ หรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงเขาแล้วอยากจะกลับเข้าไปคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เป็นมองว่าตัวคุณน่ะ ก็เริ่มรู้สึกว่าคุณจะต้องเป็นที่หนึ่งอะคุณจะต้องแบบอยู่ในใจเขาให้ได้แต่คุณก็ยังค่อยๆดูไปก่อนนะดูว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะค่อยๆคิดค่อยๆเดินเหมือนในบางครั้งเบนรู้สึกว่าตัวคุณเองรู้ว่าบางอย่างที่คุณกำลังคิดที่คุณกำลังจะตัดสินใจอะมันดูเป็นการเสี่ยงนะเหมือนคุณกำลังเดินบนเส้นด้ายหรือเดินบนอะไรที่แบบว่ามันเปราะบางแต่คุณก็แบบเดินไปอย่างช้าๆแล้วค่อยๆดูสถานการณ์ไป นะเพราะว่าตัวคุณก็ยังอยากรู้สึกว่ายังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาคนนี้ นะคะยังรู้สึกดีกับเขาอะยังคิดถึงเขาอะไรประมาณนี้ เหมือนอยู่กับเขาคนนี้แล้วมันมีภาพความทรงจำดีๆนะมาให้คุณแบบได้นึกถึงเขาตลอดเวลา งั้นขอดูนะคะว่าแล้วคนคนนี้ในตอนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไง พลังงานของคนที่ชาวธาตุลมนึกถึงอยู่ตอนนี้ที่ทำให้มาดูคลิปนี้พลังงานของเขาเป็นยังไงคะ Six of Wands Strength Five Wands The Hierophant The Hierophant นะคะ แล้วก็ Six of Cups ไพ่ของคุณและเขาเนี่ยคล้ายกันมากเลยนะ แทบจะมีไพ่เหมือนกันเลย ความรู้สึกของคุณกับเขาก็คงไม่ได้ต่างอะไรกันมาก คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่เกิดในราศีสิงห์นะ ในธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ คนคนนี้นะคะ ตัวเขาเองอ่ะเบนมองว่าในตอนนี้ตัวเขาอะอยากจะเข้ามาหาคุณ อยากจะทำให้คุณรู้สึกดีนะ แต่เหมือนบางครั้งอ่ะตัวเขาเองก็ยังมีอะไรที่ตีกันอยู่ในหัวของเขาเหมือนกัน คือเขาไม่รู้ว่าการที่เขาเข้ามาหาคุณแล้วคุณจะเป็นยังไง เหมือนบางครั้งอ่ะคนคนนี้มันมองว่าเขาอยากจะแบบว่า ขอคิด ขออยู่นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยไปก่อน แต่ถามว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณไหม เขาอยากจะกลับมาหาคุณนะ เขาอยากมาแบบบางทีถ้าเกิดการที่เขากลับมาหาคุณแล้วเขาอาจจะมีแบบของกำนัลของขวัญอะไรอย่างเงี้ยมาให้คุณก็เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณหรืออาจจะเป็นคนที่ มีความเป็นผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะ ตัวเขาเองอ่ะ คือไม่มองว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ เหมือนในตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่าเขาต้องดูเชิงคุณก่อนนะ ก็ต้องดูก่อนว่า คุณยังไง คุณโอเคกับเขาหรือเปล่านะ ใจเขาบางครั้งมันมองว่าเขาก็ดูสับสนแหละ เขายังดูเป็นความไม่ชัวร์ หรือมันมีใครบางคนในชีวิตเขาอะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย ที่เข้ามาแบบให้คำปรึกษาให้แบบ support เขาแบบเขาก็เลยฟังว่าแบบว่าจะเป็นยังไงดี คนนี้บอกอย่างนั้น คนนั้นบอกอย่างนี้ คือตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามองจากไพ่อะเบนรู้สึกว่าเขาอะต้องการที่จะ นี่ที่ต้องการที่จะเอาชนะ ใจคุณนะเขาต้องการที่จะเอาชนะใจคุณ ในตอนนี้มองว่าเขาอาจจะแบบ มีใครที่คอยช่วยเหลือคอย support เขานะคะ เหมือนให้คำปรึกษาเขานั่นแหละนะว่าถ้าเกิดเขาจะกลับมาหาคุณน่ะเขาควรจะกลับมาหาคุณในรูปแบบไหนเป็นยังไง เพราะว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆอ่ะที่เกี่ยวกับคุณนะคะยังมีความรู้สึกดีๆ ยังมีภาพดีๆ ที่เวลาเขาคิดถึงคุณแล้วเขามีความสุขเหมือนกันนะคะ พลังงานคล้ายๆกับคุณเลย นะงั้นขอดูนะคะว่าแล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมในวันนี้ ขอดูแนวโน้มนะคะ ไม่ใช่คำแนะนำขอโทษที แนวโน้มนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไง ขอดูแนวโน้มให้กับชาวธาตุลมค่ะ Two of Swords Judgment The Fool แล้วก็ Eight of Pentacles นะ คือมันก็ยังมีคนที่ยังรู้สึกว่า ยังปิดตัวเอง ยังปิดกั้นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอยู่แหละ แต่เบนมองว่าจริงๆแล้วว่ามันมีคนที่อยากจะเข้ามา อยากจะเริ่มต้น อยากจะพัฒนา อยากจะกลับมาเข้ามาในชีวิตนะคะ คือเหมือนแบบว่ามันเป็นอะไรที่คุณสองคนรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันเหมือนมีอะไรมา กำหนด คือเหมือนเป็นแบบโชคชะตาฟ้าลิขิตอะให้คุณสองคนต้องมาเจอกันนะแต่เพียงแค่ตอนนี้มันอาจจะมีคนที่รู้สึกว่ายังไม่เปิดใจทั้งหมดนะคะ หรือว่า ในตอนนี้คือยังมองไม่เห็นอะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในทางไหนอะไรประมาณนี้เหมือนก็รอดูจังหวะรอดูเวลาไปนะคะ คือถามว่าความสัมพันธ์นี้มันจะการกลับมามันจะเป็นถึงขั้นเกี่ยวกับ มี commitment ไหมอะไรไหมมองว่ายังนะ ถ้าดูจากไพ่คือ ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไปได้เรื่อยๆนะคะ ยังไม่ต้องการ commitment อะไรก่อนนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะคบกันแล้วใครคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่า คือโอเคที่จะอยู่กันแบบนี้ไปก่อนที่ไม่ต้องผูกมัดค่อยๆเรียนรู้กันไป ค่อยๆพัฒนากันไปอะไรแบบนี้ นะ ตัวคุณเองกับเขาก็แบบว่าอาจจะเป็นอารมณ์ของคนที่รักอิสระอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน ก็เลยยังไม่ชัวร์ว่าถ้าเกิดว่าคบกันแล้วเราต้องมาผูกมัดกันเลยเนี่ย มันจะโอเคหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อยๆดูค่อยๆพัฒนากันไปนะ ให้ความสัมพันธ์นี้ มันไปต่อได้อะไรประมาณนี้ค่ะแนวโน้มนะ คือมันต้องมีคนที่ take the risk คือมันต้องมีคนที่กล้าที่จะกลับเข้ามาคุยหรือกลับเข้ามาเปิดบทสนทนาส่งข้อความมาก่อนมีการพูดคุยมาก่อนหรืออะไรประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งยังปิดตัวเองอยู่อะไรประมาณนี้ งั้นขอดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลม ไพ่ติดกัน Awareness Love Healing แล้วก็ขออีก2ใบ Go wild แล้วก็ Trust all will be well นะคะ คือเหมือนแบบไพ่เขาบอกว่าเหมือนตอนนี้อ่ะเขาอยากจะให้คุณน่ะค่อยๆคิดค่อยๆทำมันมีความรักระหว่างความสัมพันธ์นี้อยู่นะคุณกับเขาอ่ะมันมีความรู้สึกดีๆมันมีอะไรที่รู้สึกว่าผูกพันกันนั่นแหละนะในตอนนี้คือถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมามันอาจจะไม่โอเคนะคะก็อาจจะแบบไปใช้เวลากับเพื่อนฝูงนะไปสังสรรค์ไปทำอะไรให้กับตัวเองอะไรแบบนี้นะ หรืออยู่คนเดียวแล้วก็ฮีลตัวเองไปหรือว่าในยามใดที่คุณรู้สึกว่าคุณคิดไม่ออกคุณไม่รู้จะยังไงลองปรึกษาเพื่อนคุณดูหา support นะคะหา support จากคนรอบข้างคุณดูนะแต่ไพ่เหมือนแบบว่าคือยังไงอ่ะก็ให้คุณน่ะสนุกกับตัวเองอย่าคิดมากแล้วก็ให้เชื่อว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย New Moon in Virgo อันเนี้ย Trust all will be well คือเหมือนว่าให้คุณน่ะเชื่อมั่นเถอะว่าจักรวาลน่ะเขากำลังแบบจัดสรรทุกอย่างมาให้คุณแล้วนะคะให้คิดเสมอว่าทุกอย่างเนี่ยให้เชื่อมั่นว่าทุกอย่างมันจะดีนะ Everything is gonna be okay, everything is well อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบว่าคือทุกอย่างมันดีในชีวิตของคุณอย่าคิด scenario หรือเหตุอะไรแบบหรือสถานการณ์ที่แย่อะไรอย่างเงี้ยให้กับตัวเองให้คิดว่าทุกอย่างมันจะดีทุกอย่างมันจะดีทุกอย่างมันจะเป็นอย่างที่ฉันคิดไว้ทุกอย่างมันจะเป็นอย่างที่ฉันคิดไว้แต่สิ่งที่คุณคิดมันจะต้องเป็นสิ่งที่แบบเป็นบวกนะเป็นเรื่องที่คุณอยากให้เป็นไม่ใช่ว่าแบบ เออฉันว่าแล้ว เขาจะต้องเจ้าชู้แน่ๆเลยไม่ใช่คิดแบบนี้นึกออกไหมคะให้คิดแบบเหมือนประมาณว่า เออเขารักฉันเขามีฉันคนเดียวหรืออะไรประมาณเนี้ยใส่แรงดึงดูดใส่แรงของพลังบวกให้กับตัวเองแล้วก็ให้เชื่อมั่นว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะคะ ในฉบับในแบบในรูปแบบที่คุณอยากจะให้เป็นเนาะไพ่บอกประมาณนี้ขอบคุณมากๆที่ตามชมกันวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ